こんにちはโปเต้เดสึสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ เอาล่ะจากคลิปที่น่าจะสองคลิปที่แล้วนะครับนู่นเลยนะครับผมผมได้ทำคลิปนี้ไว้ครับทิ้งทิ้งอ่าสองคลิปนี้นะครับเป็นการรวมนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากบริษัท dhc นะครับในกลุ่มของลดน้ำหนักและก็กลุ่มของผิวขาวใสนะครับผมส่วนวันนี้นะครับจะเป็นการรวบรวมนะครับเอ่อผลิตภัณฑ์จากบริษัท dhc เช่นกันนะครับผมโดยอยู่ในกลุ่มของที่ดีต่อสุขภาพนะครับผมบำรุงสุขภาพของเรานั้นให้ดีและแข็งแรงนะครับจะรวบรวมตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะครับผมว่าตัวไหนดียังไงกันบ้างและขอย้ำนะครับว่าผมจะพูดจากประสบการณ์ตรงของผมที่ได้ทานนะครับจะไม่อ้างอิงตามเคลมของแบรนด์ใดๆทั้งสิ้นนะครับทานมาแล้วเจอเหตุผลหรือผลลัพธ์อะไรเป็นยังไงนะครับจะเอามาบอกเล่ากันตรงๆวันนี้ให้ฟังนะครับผมและเหตุผลของการเลือกผลิตภัณฑ์ของผมมารีวิวนะครับผมผมใช้เหตุผลเดียวเลยครับคือผมอยากลองนะครับสมมติผมมีปัญหาเรื่องนั้นๆนะครับแล้วผมซื้อมาลองนะครับแบรนด์อาจจะเคลมมาสัก สี่ ห้า หก ข้ออะไรอย่างเงี้ยผมทานแล้วเห็นผลเพียงดีเพียงข้อเดียวผมก็เอามารีวิวเลยท่านั้นตัวไหนที่ผมได้บอกไปในคอมเมนต์นะครับบางตัวผมบอกแล้วว่าผมลองแล้วแต่ผมไม่เห็นผลแม้ข้อแรกข้อเดียวยังไม่เห็นเลยอันนั้นคือผมจะไม่เอามาลองแล้วผมรู้เลยว่ามันเกิดอาการแพ้นะครับเพราะมีอาการคลื่นไส้นะครับผมโอเคมานะครับไม่ช้าวันนี้นะครับมาเรื่องแรกเลยตั้งแต่บนสุดนะครับเส้นผมนะครับเห็นไหมว่าคลิปนี้ผมเริ่มหนาขึ้นมาแล้วนะครับอ่านี่เพียงแค่สิบกว่าวันเองนะครับผมอ่าผมมันหนาขึ้นมีวอลลุ่มมากขึ้นแล้วก็มีการงอกใหม่นะครับเกิดผมใหม่แล้วก็ยาวมาขึ้นมากขึ้นอ่ะดูมันหนาขึ้นจริงๆนะอันนี้น่าจะสองอาทิตย์นะครับสิบกว่าวันอ่ะอืมใกล้ๆสองอาทิตย์นะครับผมซึ่งตัวนั้นนะครับที่ตอบโจทย์ผมเรื่องนี้ก็คือทิ้งนี่นะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาซิงค์ด้วยนะครับผมคือเจ้า dhc biotin นะครับเป็นสูตรละลายช้านะครับเป็นขนาดห้าร้อยไมโครกรัมนะครับผมทานวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเองสบายๆเลยนะครับผมแต่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับจะอาจจะยังไม่เห็นผลดีมากนะครับต้องทานร่วมกับกลุ่มที่เป็นพวกกลุ่มน้ำมันจากธัญพืชอย่างเช่น hatomugi นะครับหรือวิตามิน อี จะยิ่งดีมากเลยนะครับผมตัวนี้จะดีนะครับออกผลดีตอนนี้คือรู้เลยว่าผมมี volume นะครับหนาดูหนาฟูหนาขึ้นมากนะ ตัวนี้ใครสนใจนะครับไปตามได้เลยอันนี้เห็นผลข้อนี้นะครับชัดเจนจริงๆก็เลยรู้สึกว่าผมหวังผลเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับจากเขาด้วยตัวผมเองเนี่ยมีลักษณะก่อนหน้านี้เนาะว่าเออผมบางนะครับดูได้เลยคลิปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังยังบางอยู่เลยนะอ่านะครับไปผ่านไปตัวต่อไปนะครับอ๋อต้องย้ำอีกเรื่องนึงนะครับว่ากลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่เน้นการทานเพื่อสะสมการบำรุงอย่างต่อเนื่องนะครับผมเป็นการทานไปเถอะทานไปเรื่อยๆนะครับสะสมการบำรุงของเราไปเรื่อยๆนะตัวต่อไปทิ้งนี่นะครับวิตามินรวมนะครับผมในกลุ่มนี้ใครที่ไม่ชอบทานผักผลไม้นะครับผมในกลุ่มที่สารอาหารที่จะได้จากอาหารที่เราทานจากชีวิตประจำวันในกลุ่มของวิตามินเนี่ยถ้าใครไม่ชอบทานกลุ่มนั้นนะครับหรือทานน้อยหรือแทบจะไม่ทานเลยนะครับผมว่า วิตามินรวมนะครับพึ่งพาและจะตอบโจทย์ดีนะครับอาหารเสริมคืออาหารเสริมนะครับไม่ใช่อาหารหลักนะเราทานเสริมเข้าไปเพื่อให้ดีต่อสุขภาพของเรานะครับตัวนี้เน้นหลักๆเลยในกลุ่มของวิตามินนะครับมีวิตามินหลายตัวนะครับผมหลักๆตัวนี้นะครับเขาจะบำรุงสมองนะครับระบบประสาทนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพองค์รวมภายในไปจนถึงเรื่องของผิวพรรณด้วยนะครับวิตามินรวมนะครับผมอ่ารายละเอียดคลิปไปดูได้เลยทิ้งนะอ่าตัวนี้นะครับทานแค่วันละเม็ดเช่นกันนะอืมทานไปนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือเป็นตัวรวมนะครับเหมือนกันเลยเจ้า dhc Nameraka นะครับเย่นะตัวนี้นะครับเหมือนกับวิตามินรวมเลยนะครับแต่อันนั้นรวมเพื่อดูแลสุขภาพนะครับตัวนี้รวมเพื่อดูแลเรื่องของผิวพรรณโดยเฉพาะเลยนะครับตัวนี้สารสกัดหลักก็อยู่ในกลุ่มของ hatomugi นะครับแต่ว่ามีให้มาทั้งคอลลาเจนตัวที่ไฮยาลูรอนิกพวกนี้นะครับที่ดีกับผิวสารสกัดไปดูในรายละเอียดคลิปได้เลยนะครับเป็นสารสารสกัดที่บำรุงผิวล้วนๆนะครับจบในเม็ดเดียวเลยนะครับตัวนี้นะครับ dhc Nameraka นะครับผมตัวนี้เห็นผลก็คือเรื่องของการดูแลผิวพรรณแบบองค์รวมในกรณีไปต่างจังหวัดหรือผิวเราแบบมีการขาดสมดุลอะไรอย่างนี้นะครับตัวนี้นะครับตอบโจทย์นะครับเพราะว่าเขาตอบสนองในทุกๆด้านทุกมิติของผิวเลยจริงๆนะอืมค่อยๆทานไปนะครับใช้เวลานะครับทุกตัวเลยนะอ้าวจบไปตัวถัดไปก็เป็นเรื่องของผิวพรรณสิวนะครับผมอ่าติ้งทิ้งนี่นะครับเจ้าวิตามิน B รวมนะครับผมตัวนี้นอกจากจะบำรุงระบบประสาทแล้วนะครับยังช่วยดูแลสมดุลของผิวนะครับผิวใครนะครับที่เสียสมดุลนะในกลุ่มของผิวมันขาดน้ำก็ดีนะครับหรือผิวแห้งหรือผิวมีลักษณะแบบเออเป็นไบโพล่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวแห้งนะครับผมตัวนี้สมดุลผิวของคุณที่เสียไปนะครับและโดยเฉพาะปัญหาสิวตัวนี้ตอบโจทย์ เปรี้ยนะครับบอกเลยนะครับเรื่องของสิวนะครับตัวนี้ตั้งแต่การป้องกันการเกิดสิวหรือเกิดแล้วก็จะทำให้ระบบสิวนั้นค่อยๆถูกกำจัดและควบคุมไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับผมเจ้านี้วิตามิน B รวมตัวนี้ไม่ใช่สูตรธรรมดานะครับตัวนี้เป็นสูตรละลายช้านะครับผมไปดูรายละเอียดคลิปได้เลยทิ้งตัวนี้ดีนะครับอ๋อเวลาเนี่ยอย่างเนี้ยช่วงนี้ผมมีสิวบุกฉะนั้นช่วงนี้ผมทานอยู่นะตัวนี้นะอ่าเนี่ยสิวบุกแล้วผมเป็นคนชอบแกะใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมามาเยอะเลยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเห็นเลยว่าผมจะทำการรวบรวมนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ item ที่ใช้ดูแลผิวนะครับในกลุ่มของสกินแคร์นะบีมิกเรื่องสิวไปเลยนะครับสายตาบำรุงระบบสายตานะครับการมองเห็นนะครับมองแล้วเบลอมองแล้วพร่าพลางนะครับผมตัวนี้นะครับบำรุงสายตาการมองเห็นนะครับได้ดีเยี่ยมนะอันนี้ดีเยี่ยมนี่เป็น dhc Blueberry นะครับสูตรสูตรละลายช้านะครับหรือผมเรียกว่า Blueberry Speed นั่นเองนะคือเม็ดเดียวเม็ดแรกภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็เห็นผลดีเลยนะครับก็เลยซื้อทานอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับตัวนี้ต่อไปนะครับตัวสารต้านอนุมูลอิสระและระบบทางเดินหายใจเจ้าวิตามินซีนะครับสูตรนี้มีทั้งสูตรธรรมดานะครับสูตรธรรมดานี่สูตรธรรมดานะครับแล้วก็สูตรละลายช้านะครับใครสะดวกทานตัวไหนทานได้นะครับเพราะคุณสมบัติเหมือนกันพันมิลลิกรัมเหมือนกันพันมิลลิกรัมเหมือนกันแต่ว่าอันนี้นะครับทานไปแล้วนะครับเอ่อ เขาจะให้ร่างกายเราเนี่ยเขาค่อยๆปล่อยสารวิตามินซีออกมาจากตัวเม็ดของเขาใช่ไหมครับจะทำให้ร่างกายเราดูดซึมไปในปริมาณที่ได้มากกว่านะครับผมตัวนี้นะครับละลายเร็วนะครับพอทานเข้าไปแล้วละลายเร็วอาจจะถูกขับออกได้เร็วโดยเหงื่อและฉี่ฉะนั้นการดูดซึมของร่างกายจะได้ไม่มากเท่าตัวนี้ก็เท่านั้นเองนะครับแต่คุณสมบัติเหมือนกันนะครับดูแลเรื่องระบบทางเดินหายใจเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงนะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงไวรัสนะครับ C ยังไงก็ต้องทานยืนพื้นไม่ทานอะไรเลยก็ได้แต่ C ต้องยืนพื้นนะครับแต่อาหารเสริมคืออาหารเสริมนะครับฉะนั้นผักผลไม้สดควรต้องทานเป็นหลักและเสริมกลุ่มนี้เข้าไปให้มันเต็มเท่านั้นเองนะครับผมอ่าผ่านไปพอ C ตัวนั้นเขาเสริมเอ่อเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนก็คอลลาเจนก็ต้องมานะครับตัวนี้นะครับเป็นการเสริมชั้นผิวให้หนานุ่มเต่งตึงกระชับนะครับผมตัวนี้นะครับคอลลาเจนเนี่ยบำรุงทั้งเรื่องของสุขภาพภายในนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่ออะไรอะผิวกระชับนะครับหนาแน่นมากขึ้นผิวอิ่มฟูมากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับเจ้าคอลลาเจนนะครับ dhc collagen นะครับผมอยู่ในกลุ่มของการบำรุงผิวก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของการบำรุงสุขภาพด้านในด้วยนะครับผมพวกน้ำเลี้ยงต่างๆคอลลาเจนนะอ่าผ่านไปนะครับนี่คือตัวถัดไปทิ้งวิตามิน E นะครับตัวนี้นะครับช่วยให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นและผิวแข็งแรงที่สำคัญกระจ่างใสนะครับแต่จะทานเขาตัวเดียวไม่ได้ในเรื่องของความกระจ่างใสคุณต้องทานเขาร่วมกับวิตามินซีนะครับผมทานร่วมกับวิตามินซีสูตรใดก็ได้นะครับจะเห็นผลเรื่องของกระจ่างใสนะครับตัวนี้เป็นสารสกัดจากถั่วเหลืองนะในกลุ่มของธัญพืชนะครับแล้วก็ทานคู่กับไบโอตินก็จะเห็นผลเรื่องของเอ่อเส้นผมที่หนาฟูมากขึ้นนะครับอืมอ่าวิตามิน E นะครับผิวกระจ่างใสแล้วก็ทานคู่กับไบโอตินก็จะเห็นผลเรื่องของเส้นผมที่หนาขึ้นอ่าผ่านไปนะครับตัวถัดไปทิ้งนี่คือทานอยู่ทุกวันนี้เลยนะครับก็คือเจ้า dhc นะครับแคลเซียมบวก cbp cbp แคลเซียมรู้กันอยู่แล้วบำรุงกระดูกแต่ cbp บำรุงเสริมสร้างมวลกระดูกและทำให้ระบบกระดูกนั้นทำงานอย่างมีสมดุลนะครับเพราะผมบอกแล้วว่าในเซลล์กระดูกของเรามันมีอยู่สองเซลล์เนาะระบบกระดูกมีอยู่สองเซลล์คือเซลล์ที่เสริมสร้างมวลกระดูกกับเซลล์ที่เขาไปทำลายมวลกระดูกนะครับถ้าสองตัวนี้ทำงานไม่ balance กันนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนอ่าฉะนั้น cbp ตอบโจทย์เรื่องกระดูกพรุนเพราะเขาจะเสริมสร้างมวลกระดูกและทำให้ระบบกระดูกนั้นทำงานอย่างมีสมดุลนะครับผมตัวนี้ทานไปเลยนะครับทานสะสมการบำรุงไปเรื่อยๆอย่างที่ผมว่านะครับทานไปได้ในทุกๆวันทานต่อเนื่องไปนะครับเพราะกระดูกเราก็ไม่รู้ได้เนาะมันอยู่ข้างในเราเนาะเออแล้วก็เรื่องของฟันก็เช่นกันนะครับบำรุงได้ด้วยนะครับอันนี้คือแคลเซียมบวก cbp นะครับอืมตัวถัดไปเป็นลูกรักถือว่าเป็นลูกรักหนึ่งใน top three ของผมเลยนะครับทิ้งเจ้า dhc Royal Jelly นะครับก็คือ dhc นมผึ้งนั่นเองตัวนี้ทานมาจนถึงทุกวันทุกวันนี้เลยนะครับทานอย่างต่อเนื่องซื้อทานโดยตลอดนะครับผมตัวนี้นะครับข้อหนึ่งที่ผม รู้สึกประทับใจเขาเลยก็คือเรื่องของเอ่อระบบผ่อนคลายความเครียดระบบประสาทนะครับเขาทำให้เราไม่เครียดนะครับทำให้เรานอนหลับง่ายนะครับเมื่อเรานอนหลับง่ายผิวของเราหรือระบบอื่นๆในร่างกายเราจะ reset และมีสมดุลของร่างกายที่ดีมากขึ้นผิวก็ดีมากขึ้นต้นกำเนิดมันคือเรื่องแบบนี้เลยนะมันคือการนอนหลับเลยนะทำให้หลับง่ายหลับได้เร็วหลับมีคุณภาพและหลับยาวหลับลึกมากขึ้นนะครับตัวนี้ที่ผมเห็นผลจากเขานะตัวสุดท้ายวันนี้นะครับทิ้ง dhc น้ำมันปลานะครับก็ชื่อว่า dhc dha and epa นะครับผมตัวนี้เป็นสารสกัดจากน้ำน้ำมันปลาแซลมอนนะครับผม น้ำมันปลาแซลมอนเนี่ยเขาช่วยเรื่องอะไรลดคอเลสเตอรอลในเลือดเรานะครับผมแล้วก็เสริมไขมันดีแล้วก็กำจัดไขมันเลวนะครับอันนี้คือเห็นผลเมื่อเราไปตรวจสุขภาพองค์รวมองค์รวมนะครับเวลาต่อเลือดหรืออะไรนะครับคุณหมอก็จะบอกว่าเรามีผลเลือดแล้วก็เจ้าไขมันในเลือดของเรานั้นดีนะครับจบลงไปแล้วนะครับทุกตัวนะครับใดๆก็แล้วแต่อาหารเสริมคืออาหารเสริมนะครับกรุณาทานอาหารหลักเป็นหลักเพื่อให้ร่างกายเราได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่จากอาหารหลักก่อนนะเท่าที่เราทำได้นะครับผมแล้วก็เสริมอาหารกลุ่มนี้เข้าไปที่ดีกับสุขภาพของเรานะครับผมแล้วก็ตัวนี้กลุ่มพวกนี้ที่เอามารีวิวเนี่ยคือให้ทานสะสมไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาสะสมสะสมไปเรื่อยๆไม่จำเป็นที่ว่าไปนั่งคาดหวังหวังผลแบบว่าโอ้ต้องเห็นผลภายในอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเราทานสะสมไปเรื่อยนะครับในกลุ่มนี้มันจะไม่เหมือนกลุ่มของลดน้ำหนักกับกลุ่มของผิวนะครับผมวันนี้นะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งทิ้งไว้เป็นกำลังใจสำหรับผมหน่อยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย さよなら。